นะคะก็ลงไป หนึ่งจุดแปดเจ็ด จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย สามพันสองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบล.กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฐกฤตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แนวโน้มดูเหมือนว่าจะกลับสู่ช่วงขาลงเต็มตัวนะครับ ตลาดทุน เพราะว่าข่าวดีไม่มีเลย ปัจจัยลบมันก็ยังคุกคามอยู่ ทิศทางจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับเอ่อผมประเมินว่าตลาดน่าจะแกว่งตัว sideway นะครับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ห้าแปดห้านะครับแนวต้านยังมองที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
ค่ะ
เอ่อ factor กดดันเนี่ยผมคิดว่าถ้ามาดูเมื่อคืนนี้เนี่ยมีประมาณ สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือในส่วนของความเห็นของ
ค่ะ
ซี อี โอ เจ พี Morgan นะครับ
อืม
คุณเจมี่ไดมอนด์นะครับออกมาให้ความเห็นว่าประเด็นเรื่องวิกฤตในฝั่งภาคธนาคารสหรัฐเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับทำให้ในส่วนของหุ้นในฝั่งของอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
sector ที่ underperform จะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับ
ค่ะ
เรามองว่าอันนี้อาจจะส่งผลกระทบเชิงลบกับหุ้นในกลุ่มธนาคารบ้านเราในเชิง sentiment นะครับแต่ถ้าเกิดราคาหุ้นที่อ่อนตัวลงมาเนี่ยเรามองเป็นจังหวะทยอยสะสมระยะกลางถึงยาวในส่วนของกลุ่มธนาคารเพราะว่าเรามองว่าในส่วนของธนาคารบ้านเราเนี่ยนะครับตัวงบดุลนะครับในส่วนของตัวสัดส่วนนะครับอัตราส่วนสภาพคล่องเนี่ยยังค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับในเชิงโครงสร้างนะครับก็มองเป็นจังหวะทยอยสะสมนะครับอีกเรื่องนึงนะครับก็คือในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีการรายงานตัวเลข Job Opening นะครับออกมาเนี่ยต่ำนะครับสิบล้านนะครับครั้งแรกนะครับในรอบหลายปีนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ออกมาต่ำคาดด้วยนะครับลงมาอยู่ประมาณ
ค่ะ
เก้าจุดเก้า ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือตัว Factory Order นะครับตัวเลขภาคการผลิตในฝั่งอเมริกาที่ออกมาต่ำคาดนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้มุมมองของตลาดเนี่ยนะครับอาจจะมีมุมมองว่าภาพของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับอาจจะเห็นสัญญาณชะลอตัวนะซึ่งทางเราเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะเป็นลักษณะคือการชะลอแบบอ่อนๆนะก็คือเป็นมองเป็น
ค่ะ
soft landing นะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยโดยรวมสรุปก็คือลิงก์มาในส่วนของบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าภาพที่เห็นก็คือดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่า
ค่ะ
bond yield ลงนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ flow น่าจะไหลกลับเข้ามาในฝั่งของภูมิภาคเอเชียรวมถึงตัวบ้านเราเพราะเราเริ่มเห็นบาทแข็งครับ
อืม ค่ะ
อืม
ที่มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะคะ น่าจะชะลอแบบอ่อนๆแบบ soft landing เนี่ย ก็คือแต่ว่าก็มีบางมุมมองบอกอาจจะไปถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอย อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมคะคุณฐกฤตในช่วงไตรมาสสองนี้เลยค่ะ
จริงๆผมคิดว่าภาพของตัวเศรษฐกิจรัฐน่าจะเป็นลักษณะที่ชะลอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจากในส่วนของตัวเฟด
ค่ะ
Watch Tool นะครับมุมมองตลาดก็คือมองว่าภาพของดอกเบี้ยเนี่ยยังคงเห็นลักษณะคืออาจจะทรงตัวสูงนะครับดังนี้นะครับตลาดเชื่อว่าดอกเบี้ยน่าจะยังคงทรงตัวไปจนถึงประมาณไตรมาสที่สองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวสะท้อนว่าตลาดยังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงพอไปได้แต่อาจจะเห็นสัญญาณการชะลอช่วงครึ่งหลังเพราะดูจากตัว
ค่ะ ค่ะ
Fed Fund Future เนี่ยนะครับตลาดเริ่มที่จะเชื่อว่าอาจจะเห็นการลงดอกเบี้ยในฝั่งของอเมริกาในช่วง
ค่ะ
ไตรมาสที่สามหรือประมาณเดือนกันยานะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเฟดแอตแลนตาที่ออกคาดการณ์ตัว
ค่ะ
จี ดี พี now ในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่ คาดการณ์นะครับเติบโตนะครับประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็คือตัว มุมมองของเศรษฐกิจ จี ดี พี ที่ตลาดยังมองเป็นบวกอยู่เนี่ยผมคิดว่าคงยังไม่ถึงขั้นภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ
อืม ค่ะ
ครับเอ่อหมายความว่าที่ประเมินแนวโน้มตลาดเนี่ยคงไม่ลงไปลึกกว่านี้ใช่ไหมในรอบนี้ ดัชนี
ผมมองว่าตลาดน่าจะเป็นแกว่งตัวออกข้างนะครับ
อืม
เอ่อคิดว่าคงไม่ลงไป ลึกนะครับ
ค่ะ
เหมือนในรอบที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าภาพของปัจจัยต่างๆเนี่ยในช่วงนี้จริงๆเป็นเรื่องเดิมนะครับที่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับแค่ตลาดเนี่ยอาจจะรอประเด็นต่างๆก็คืออย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคง
อืม
ต้องติดตามอย่างตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งบ้านเราที่จะประกาศช่วง สิบโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างวันนี้ตลาดคงกลับมาโฟกัสประเด็นในประเทศเป็นหลักครับ
อืมค่ะ
ครับครับ เห็นบอกว่ามันแนวรับหนึ่งห้าแปดศูนย์นี่ จะเป็นแนวรับถัดไปจะเอาอยู่ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คงต้องรอดูว่าเงินเฟ้อในวันนี้จะประกาศออกมาไปไปในโทนไหนนะครับแต่มุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าเงินเฟ้อน่าจะค่อยๆ ชะลอลงมาในกรอบของ ตัวแบงก์ชาติที่ตั้งไว้ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดภาพของดอกเบี้ยบ้านเราที่น่าจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยซะด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
อืม
ตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ทรงตัวในระดับสูงเนี่ย มันจะส่งผลกระทบซ้ำเติมภาวะเศรษฐกิจโลก แล้วก็ส่งผลมาถึงตลาดหุ้นไหมครับ
ในเบื้องต้นผมคิดว่าภาพของน้ำมันที่ขยับขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเร็วไปที่จะตีความว่า ภาพของน้ำมันเนี่ยจะกลับไป ทำนิวไฮเหมือนช่วงในอดีตนะผมคิดว่าน้ำมันณปัจจุบันเนี่ยนะครับยังคงห่างไกลเพราะว่าถ้าเกิดมาดูเนี่ยปีที่แล้วที่น้ำมันขึ้นไปเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ มันเป็นผลจากสงครามนะครับแต่ถ้าเกิดดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันเกิดจากการที่มีการตัดลด supply นะครับดังนั้นน้ำมันก็คือขยับขึ้นขึ้นมานะครับแน่นอนในระยะสั้นอาจจะมีความกังวลว่า ในส่วนของตัวเงินเฟ้ออาจจะยังคงกดไม่ได้ลงเร็วแล้วก็แรงนะแต่ผมคิดว่าภาพของน้ำมันณเดือนล่าสุดเนี่ยนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วก็ยังเป็นระดับที่ยังต่ำกว่านะครับดังนั้นเนี่ย ภาพของน้ำมันบริเวณตรงนี้ผมคิดว่าคง ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะ น่ากังวลนะครับหรือว่ากดดันภาพของเศรษฐกิจแน่นอนแหละทำให้เงินเฟ้อกดไม่ลงนะครับแต่
ค่ะ อืม
ดูจากอย่างในบ้านเราเนี่ยนะครับท่าทีของรัฐก็คืออย่างประเด็นเรื่องการลดราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับเราเห็นการตึงการลดนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าจะ ไม่ได้ทำให้กำลังซื้อหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยชะลอลงมากครับ
ค่ะ ในช่วงสั้นๆนะนะคะ คุณฐกฤตมองว่าแกว่งแกว่งตัวออกข้าง แต่ว่าถ้าเป็นภาพใหญ่หรือภาพรวมของไตรมาสสองล่ะคะ ทางบล.กสิกรไทยประเมินทิศทางเซ็ตอย่างไรคะ
ผมคิดว่า ดัชนีน่าจะยังเป็นลักษณะคือแกว่งตัวขึ้นนะครับก็มองแนวต้านถัดไปบริเวณหนึ่งหกสองศูนย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่า key event ก็คือ เรื่องสำคัญก็คือในช่วงการประชุมเฟด
ค่ะ
เดือนพฤษภานะครับอันนี้จะเป็นตัวกำหนดนะครับในในช่วงนี้เนี่ยเอ่อช่วง นี้ตลาดน่าจะโฟกัสในส่วนของพวกตัวเลขเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ภาพของเอ่อในส่วนของการเลือกตั้งในประเทศนะครับน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับโดยรวมสรุปก็คือคิดว่าคงเป็นลักษณะคือแกว่งตัวขึ้นมากกว่าครับ
อืม อา
ครับ
ค่ะ
ครับ หลังสงกรานต์จะประกาศผลประกอบการแล้ว จะมีผลกระตุ้นตลาดหุ้นขนาดไหน หวังได้ไหม
เอ่อผมคิดว่าถ้ามาดูอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยทางหอการค้ามีการออกคาดการณ์ในส่วนของ หนึ่งเลยก็คือเม็ดเงินนะครับในช่วงสงกรานต์ปีนี้เนี่ยนะครับคิดว่าตัวเลขเนี่ยนะครับออกมาค่อนข้างดูดีนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับทางหอการค้าคิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าของปีก่อนหน้าเนี่ยเราเจอโควิดนะครับปีนี้เนี่ยนะครับเราผ่อนคลายเปิดประเทศแบบเต็มที่นะฮะดังนั้นเนี่ย เม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยจะดีขึ้นนะครับก็
อืม
มองว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับการบริโภคน่าจะดีนะครับคนน่าจะกลับไปต่างจังหวัดแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า consumption ยังไปได้รวมถึงภาคการท่องเที่ยวเราเห็นตัวเลขที่ล่าสุดเนี่ยทางการมีการรายงานว่านักท่องเที่ยวต่างชาติไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านคนแล้วนะครับแล้วคิดว่าถ้าเกิดออกมาเป็นแบบนี้จีนเปิดประเทศต้นปีนะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็จะเข้ามาในอัตราเร่งในช่วง quarter สองเป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่าสามสิบล้านคนที่ตลาดคาดเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ย โดยรวมสรุปผมมองว่าภาคของเศรษฐกิจไทยยังแข็งแกร่งนะครับจากภาคของการบริโภคแล้วก็หนุนจากตัว
ค่ะ
driver ภาคการท่องเที่ยวเป็นหลักครับ
ค่ะ
ครับตัวผลประกอบการกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ จะมีส่วนกระตุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ให้คึกคักไหมหลังสงกรานต์
เอ่อผมคิดว่าในส่วนของกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับเอ่อทิศทางของ กำไรเนี่ยนะครับอาจจะต้องติดตามนะครับเพราะว่าถ้ามาดูเนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อสำรองนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวโน้ม เอ็น พี แอล เนี่ยที่ดูเหมือนว่าน่าจะ เร่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ภาพของกำไรเนี่ยนะครับอาจจะต้องโฟกัสนะครับซึ่งในส่วนของกลุ่มธนาคารเนี่ย ตัวที่เราเลือกหลักๆยังคงเป็นในส่วนของตัว ที ที บี แล้วก็ตัว เค ที บี เป็น top pick ครับ
อืม ค่ะ งั้นนอกจากเหนือจากกลุ่มธนาคารและกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นๆค่ะคุณฐกฤตคะ
ครับก็กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นเรายังมองนะครับว่าภาพของ เอ่อในส่วนของ ตัวเลือกการลงทุนในวันนี้เนี่ยเราคิดว่าธีมน่าจะคงเป็นลักษณะ
ค่ะ
selective play นะครับ
ค่ะ
เน้นในส่วนของกลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก bond yield ขาลงเช่น กลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างเช่นตัว Gulf Energy นะครับตัว
ค่ะ
Gulf นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมีประเด็นเรื่องประกาศในส่วนของรายชื่องานประมูลนะครับโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยหนุนแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
bond yield ที่ลงค่าเงินบาทที่แข็งนะครับตัวถัดไปเป็น เค เอส แอล นะครับเราคิดว่าราคาน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นทำ new high ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับน่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นครับ
อืม อ่าละค่ะ
ครับ
วันนี้ครบถ้วนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก็ยังดูดีดูไม่น่ากลัวมากนะ
ค่ะ
ในมุมมองของคุณฐกฤต
ค่ะ
ในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าลง
อืม
มันเป็นช่วงสะสม
ใช่ ทยอยสะสมสำหรับนักลงทุนค่ะ
แต่ถ้าสะสมของเก่าไว้เยอะ
อืม แล้วแล้ว <chuckles>
ก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อเพิ่มมากนะ
ค่ะ บริหารพอร์ตของเดิมที่มีอยู่ก่อนนะคะ เอาละค่ะ กลับมาดูสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะ ลงไป สามจุดเก้าห้า จุด อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขาย ห้าพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะ มาดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่หนึ่งนำโดย K-Bank ค่ะ ลงไป หนึ่ง บาทที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ห้าสิบ อันดับที่สอง สผ.ค่ะ ลงไป ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อันดับที่สาม ปตท.ค่ะ ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อันดับที่สี่ มิ้นท์นะคะ ลงไป หนึ่ง บาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ และอันดับที่ห้า บ้านปูไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สิบเอ็ด บาทค่ะ ดูเหมือนว่ากลุ่มพลังงานปิโตเนี่ยจะไม่ค่อยรับเรื่องของราคาน้ำมันมาเท่าไหร่
อืม
ไม่รับปัจจัยบวกหรือ
แปลก
sentiment เชิงบวกเลยนะคะ
แปลก แปลกก็
จากทิศทางน้ำมันเนี่ยค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าฝรั่งที่เขาถือถืออยู่ขาย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่ะ ส่วนตัวเดลต้านิดนึง ช่วงนี้ก็สงบเรียบร้อยไปนะคะ สำหรับตัวเดลต้าวันนี้ก็บวกขึ้นมา สอง บาทค่ะ อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบหก บาท เคลื่อนไหวเล็กน้อย
เกม
อืม
เชือดแมงเม่ามันจบไปแล้ว
ค่ะ อาจจะจบรอบไปแล้วนะคะ สำหรับตัวเดลต้านะคะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้พัน ทำให้ตลาดผันผวนมากเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเอาละค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์หนังสือผมนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็หยิบมาแล้วเนี่ยยืมลืมหยิบมาโชว์นะครับ
อืม ค่ะ
เส้นทางเศรษฐีหุ้นรุ่นใหม่ก็รวบรวมแนวคิดข้อคิดแล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเขียนจากประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่ๆนะก็ไปสั่งโดยตรงได้สำนักพิมพ์ตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะครับ
ค่ะ
ราคาเต็มเป็นสองร้อยหกสิบปกขายสองร้อยสามสิบห้าบาทสั่งซื้อที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ search เข้าไปดูได้เลย
ค่ะ
นะสั่งได้เลยนะครับ
อ่าชื่อหนังสือนะคะ เส้นทางเศรษฐีหุ้นรุ่นใหม่นะคะ อ่า
ครับเขียนว่าใหม่
ค่ะ
เขียนว่าใหม่รวบรวมมาเขียนว่าใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เขียนง่ายๆเขียนจบมาแล้วก็น่าจะขายได้ดี
อืมก็ <chuckles> ก็เป็นทริคนะคะสำหรับนักลงทุน อันนี้อ่านได้ทั้งนักลงทุนที่จะเริ่มเข้ามาในตลาด แล้วก็ลงทุนไปแล้วเป็นนักลงทุนทั้งมาก
หรือ ครับ
หน้าเก่าหน้าใหม่อ่านได้หมด
ครับ
คุณจะได้สะสมความรู้เป็นอาวุธในการป้องกันตัวได้สำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สำหรับรายการคุยคุยหุ้นค่ะ เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ